สวัสดีค่ะ ลูกๆม สาม ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง คิดถึงกันบ้างไหม ปิดเทอมซะนานเลย วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องระบบนิเวศนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ เรามาดูกันเลยว่าระบบนิเวศคืออะไรอ่าก่อนอื่นเราก็จะมาทราบความหมายก่อนนะคะว่าระบบนิเวศหมายความว่ายังไงอ่ามาดูความหมายระบบนิเวศ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ecosystem นะคะหมายถึงระบบของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่รวมกันในพื้นที่แห่งใดแห่งหนึ่ง โดยมีความสัมพันธ์กัน มีการถ่ายทอดพลังงานให้แก่กัน ยกตัวอย่างเช่น ระบบนิเวศในโรงเรียนก็จะประกอบไปด้วยครู ผอ ภารโรง แม่ค้า มีสุนัข มีแมว เป็นต้นนะคะ นี่คือระบบนิเวศภายในโรงเรียน อันนี้คือความหมายนะคะ ระบบนิเวศในป่าไม้ ก็จะประกอบไปด้วยสิงสาราสัตว์ต่างๆ ระบบนิเวศในแม่น้ำอะไรแบบนี้นะคะ เป็นต้น พอเรารู้ความหมายของระบบนิเวศแล้ว เราก็มาดูองค์ประกอบของระบบนิเวศว่ามีอะไรบ้างนะคะ องค์ประกอบของระบบนิเวศ อันดับแรกเลยคือองค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะ แบ่งเป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตและองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต เรามาดูองค์ประกอบที่มีชีวิตก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีผู้บริโภค ผู้ผลิต ผู้บริโภค แล้วก็ผู้ย่อยสลาย ในส่วนที่ไม่มีชีวิตก็จะเป็นลักษณะกายภาพต่างๆ เช่นอุณหภูมิ แสงแดด น้ำ อากาศ แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันทีละองค์ประกอบนะคะ เริ่มด้วยองค์ประกอบที่มีชีวิตก่อน องค์ประกอบของระบบนิเวศที่มีชีวิตก็จะมีหนึ่งผู้ผลิตหรือโปรดิวเซอร์นั่นเองนะคะ หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์อาหารเองได้ นั่นก็คือพืชสีเขียวนั่นเอง พืชทุกชนิดที่มีสีเขียวนะคะ ที่สามารถสังเคราะห์อาหารได้ แล้วก็แพลงก์ตอนพืช อ่าโดยพวกนี้ก็จะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ เขาไม่ได้สังเคราะห์แสงแบบนั้น แต่ว่าเขาใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ต่อมาอันดับสองคือผู้บริโภคหรือ consumer นะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นั่นเอง เอ่อ ผู้บริโภคหรือผู้บริโภคด้วยกันเองเนี่ย เป็นอาหารเนี่ย แบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆได้อีกสี่ประเภทนะคะ ก็คือหนึ่งผู้บริโภคที่กินพืชเป็นอาหารหรือ herbivore พวกนี้กินพืชเป็นอาหาร สอง ผู้บริโภคที่กินสัตว์เป็นอาหารหรือ carnivore สาม ผู้บริโภคที่กินทั้งพืชและสัตว์หรือ omnivore นะคะ สี่ ผู้บริโภคที่กินซากพืชซากสัตว์ อ่า อันนี้คือ scavenger นั่นเอง ต่อไปองค์ประกอบที่มีชีวิต ชนิดสุดท้ายนะคือผู้ย่อยสลายหรือ decomposer นั่นเอง ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ดำรงชีวิตโดยการปล่อยเอนไซม์ออกมา ย่อยอินทรีย์สารที่อยู่ในซากพืชซากสัตว์นะคะ พวกนี้ได้แก่พวกเห็ดราแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะคะ มาถึงองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตนะคะองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต ก็ได้แก่อนินทรีย์สารหรือ inorganic substance เช่น ธาตุที่พวกเราคุ้นเคยนะคะคาร์บอน สารประกอบ เช่นคาร์บอนไดออกไซด์น้ำหรือออกซิเจน เป็นต้น สอง อินทรีย์สารหรือ organic substance เช่นคาร์โบไฮเดรตโปรตีน ไขมัน อ่ะอันนี้ไม่มีชีวิตทั้งนั้น และสุดท้ายคือสภาพแวดล้อมทางกายภาพหรือ physical environment นะคะ ได้แก่แสง อุณหภูมิ อากาศ ความเป็นกรด เป็นเบสต่างๆนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่ครูบรรยายเสร็จแล้วครูขอให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ส่งครูที่ไลน์ส่วนตัว เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า